ไปสายคุณสุพรรณกันต่อเลยจากปราจีนบุรี สวัสดีค่ะ คุณสุพรรณ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มี
ครับ
อืมเดี๋ยวนะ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 พี่สุพรรณที่เราคุยกันเมื่อวานเรื่องลูกสาวอายุสิบสี่ปีนะครับมีคนปีนเข้ามาล่วงละเมิดเนาะ
เรื่องอะไรเอ่ย อืม
ครับผมครับ
อืม
ผมก็ยังตามเรื่องพี่อยู่นะครับประสานไปที่พลตำรวจตรีวินัย นะครับ
นุชชาปะคะ พลตำรวจตรีวินัยนุ
พลตำรวจตรีวินัยนุชชา
นุชชา
นุชชาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรี ที่คุณไปแจ้งความโรงพักศรีมหาโพธิ์นะครับตั้งแต่สามสิบมกราใช่ไหม
ครับผมครับ
แล้วกระบวนการสอบสวนก็ดูเหมือนว่ายังไม่คืบหน้าก็เลยเป็นที่กังวลนะครับว่าทำไมไม่คืบหน้า
ครับ ครับ ครับผม
เออแล้วลูกสาวก็ยังถูกสอบอยู่นะ
ครับ ครับ
เบื้องต้นเบื้องต้นท่านผู้การ นะครับวินัย นุชชาท่านรับเรื่องจากทางรายการและพอดีท่านติดอยู่ระหว่างการประชุมพอดีแล้วเราก็ประสานไปที่ผู้กำกับสภ.ศรีมหาโพธิ์ด้วย
ครับผม
ค่ะ
นะครับท่านผู้กำกับสะดวกเข้าไหม พันตำรวจโทวิวัฒน์พิสิทธิ์ศักดิ์นะครับอันนี้ท่านน่าจะเป็นรองผู้กำกับ
ค่ะ
พันตำรวจโทเนี่ยนะ เดี๋ยวเราเราเร่งช่วยนะคุณพี่สุพรรณนะ
อืม
ครับผมก็เมื่อวานนี้ทางผู้กำกับเขาติดต่อมาแล้วครับว่าพรุ่งนี้สิบโมงให้เจอกันที่ นักจิตวิทยาครับกับอัยการนะครับ
ดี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 ได้ได้ตรงนั้นได้เร่งรัดได้ผลนะเพราะเมื่อวานนี้ท่านรองโฆษกดรรัชดาก็ช่วยช่วยอีกทางหนึ่งด้วยเหมือนกันเรื่องนี้นะ
ครับ ครับผมครับ
อืมเพราะเราก็ร้อนใจเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วคุณพ่อคุณพ่อยิ่งร้อนใจไม่รู้กี่เท่านะกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะนะ
ค่ะ
ครับ
อืมเรากลับบ้านมาเจอใครก็ไม่รู้ปีนมาอยู่ในห้องลูกสาวเราเงี้ยนะครับ
อืม
แล้วก็คดีพอไปตามเรื่องก็ยังไม่คืบหน้าเท่าที่ควรนะครับเอาเป็นว่าท่านผู้การก็เร่งรัดให้แล้ว
ครับ
ทางสภ.ผู้กำกับก็นัดประสานพรุ่งนี้นะ
ครับผมครับ
นะครับเรามีสายท่านจะเข้าไหม โอเคไม่เป็นไรเมื่อไงท่านผู้กำกับนัดหมายเรียบร้อยแล้วนะครับพี่สุพรรณยังไงคืบหน้าให้ด้วยนะ
ครับผมครับ
ถ้าติดขัดบอกมานะพี่นะ
ครับผมครับ
เป็นกำลังใจแล้วลูกสาวล่ะแล้วไปอยู่กับใครใครดูแลอยู่ตอนเนี้ย
ตอนนี้ลูกสาวก็ไปอยู่กับแม่นะครับที่ต่างจังหวัดนะครับตอนนี้ก็ให้ป้าก็ไปรับนะครับไปรับมา
อืม แยกออกไปเลยนะ
ไปรับมาอยู่กับป้าแล้วก็จะเจอนักจิตวิทยาพรุ่งนี้ครับพอดีทาง ผมกับแฟนเนี่ยติดโควิด ครับไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้นะครับ
อืม อืมแล้วสภาพจิตใจน้องเขาเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็เริ่มปกติแล้วครับก็ก็ยังนั่งซึมๆอยู่นะครับ เห็นแม่บอกอย่างนั้นนะ
อืม อืมให้กำลังใจลูกนะพ่อนะ
ครับ
ให้กำลังใจลูกเขาเขายังเด็กอยู่ความรับรู้ก็ยังไม่มากนะครับโอกาสถูกล่อลวงถูกกระทำอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยและแน่นอนเป็นคดีที่ยอมความไม่ได้
ค่ะ
ติดคุกหัวโตแหละเรียกค่าเสียหาย เวลาเวลาดำเนินคดีนะพี่นะ ให้เรียกค่าเสียหายเข้าไปในคดีอาญานะครับก็คือว่าเราเรียกไปเลยนะครับความเสียหายเรากี่แสนเท่าไหร่เรียกไปเลยเรียกบอกตำรวจบอกว่าเรียกความเสียหายให้ด้วยในคดีอาญาพอศาลตัดสินมาปั๊บเนี่ย
ครับ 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 ครับ
นะครับนอกจากโทษจำคุกแล้วก็ต้องชดใช้ในทางแพ่งด้วย
ค่ะ
ครับ
ถ้าไม่มีใช้ก็สืบทรัพย์บังคับคดียึดทรัพย์มาได้หมดเลยยึดยันเมียคนร้ายนั่นแหละ
อืม
ครับผม
นะต้องต้องเรียกค่าเสียหายเข้าไปด้วยนะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย
ครับ
ครับสวัสดีครับ
เนาะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณครับผมครับ